こんにちはสวัสดีครับทุกคน ครับนะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Night Drive ภาคสองนะครับ โอ้ ไปไปไป เอาแล้วนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยเราก็จะมาแบบว่าสังเกตกันก่อนว่าเราต้องแบบ จะจำอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดเพลงพร้อม เพื่อความตึง แป๊บนึงนะ คือกูเริ่มรำคาญแล้ว
ทุกสรรพสิ่งล้วนเริ่มจากชายคนนี้ เขากำจัดและยึดครองหกราชาแห่งรัฐทั้งหกได้ภายในชั่วพริบตา มนุษย์คนแรกที่เข้าใกล้เง็กเซียนฮ่องเต้แห่งสวรรค์ และชายคนนั้นได้สถาปนาตนเองเป็นจินซีฮ่องเต้
เริ่มรำคาญแล้ว อ้าว อ้าว
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็น
พิเศษนะฮะก็คือปกติแล้วเนี่ยเราออกอากาศทางสตรีมมิ่งแต่วันนี้เราจะมาเป็นรูปแบบวิทยุกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่เราพ่วงออกอากาศวิทยุ
ได้แต่ว่า
มีคนเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า
เมื่อกี้เราไม่เจอนะ
ตอนเขาขับรถผ่านอุโมงค์ร้างแห่งหนึ่งกลางดึกเนี่ย
รู้ได้ไงว่าไม่เจอ
ทั้งที่ก่อนเข้าเขาก็ได้ยินเสียงวิทยุ
อ่าโอเค เออไอ้เหี้ย
เยี่ยต่อเลยก็ต้องเยี่ยต่อเยี่ยต่อเยี่ยต่อเยี่ยคนมึงต่อเยี่ยต่อเลยไม่ได้คนมึงไม่ได้ยี่เยี่ยต่อวายไม่กระจกน้ำเยี่ยต่อไม่ได้คนมึงใส่ไม่เยี่ยต่อยี่เยี่ยมึงใส่
โอเค หนีอะทุกคน ไอ้กูว่าไม่ใช่เลยกูได้เวลาเปิดร่างโอ้ย จ้า อันนี้เสียงเราทำเองนะ อ้าว กูเจอแล้วหนึ่ง เฮ้ยเขาทำไงวะเนี่ยให้มันออกมา ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องทำยังไงดีเนี่ย
แกกล้ามากนะ ที่มาหลอกใช้พวกฉันอะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วเว้ย
Round two. Fight!
มันจะไม่มีไม่ได้นะ
ทำไมมึงต้องด่ากูด้วย กูผิดอะไร มองด้วยสายตาที่น่ากลัว มึงต้องการแบบนี้ใช่ไหม กูเริ่มจะทนไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะ ได้เวลาแล้วสินะ ที่จะได้พัฒนาไปอีกขั้นน่ะ มีเสียงเรียกกึกก้องหากูอยู่
คือมึงหยุดเบียวได้แหละ นะ ตอนที่เรามาเราไม่เจออะไรเลยนะ ตีสามเฮ้ยไอ้เหี้ย ตีสามตีสาม เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ตีสาม ห่วยแม่มึงเอ้ย ไม่เล่นแม่งแล้ว อ่ากูกลับมาเล่นแล้ว
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการ
เดจาวู เราไม่เจออะไรทั้งนั้นทุกคนเป็นพยานณตรงตรง
Tung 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 sahur.
นี้
ด้วยเสียงกระซิบ ไฟท้ายวูบลางเหมือนใครตามหลัง
ไปน่าสุดที่สอง
ใจล้อมสั่นคลอน
เอ้ย ฉันก็ทำได้ ตึงตึงตึงตึ ตึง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 
Bluetooth device is connected successfully.
โอ้ shit ชิบหายแล้ว โอ้ลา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 อ่างอ่างอ่าง
Bluetooth device is connected successfully.
ไอ้ เหี้ย มึงหุบปากได้ไหมฮะ ไอ้เหี้ยหุบปาก โอ้ยแม่ตกกระหาเรียกแม่ง เชิญครับท่านหญิง ได้เวลาไปสู่สุคติแล้ว ไป โอ้ว่าแล้ว เฮีย โอ้ยมึงจะไม่ให้กูผ่านจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ทุกสรรพสิ่ง
โอ้พี่ตาโขน ไปกูชนเลย กูมุ่งหน้าสู่แกนไลน์อยู่แล้วครับน้องๆ ไป เสียงเหมือนหมาหอนเลยวะ คือพวกมึงก็ขยันกันชนเก่งเหลือเกิน เออเอาดิ อืมอืมอืม เออ เออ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  เดี๋ยวกูทำบุญไปให้มึงก็ใจเย็นๆกันก่อนสิเออ ค่ะมา เออเฮ้ยชี้เชี่ยมันตายจริงเหรอวะไอ้เหี้ย แล้วคือกูต้องทำยังไงนอกจากกูต้องตายอย่างเดียว
นายทำได้ยังไง <laughs> ไม่รู้ละสิท่า
แบบกระสืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าสามารถแบบชนกับมันได้ไง โอ้ยตอนนี้ก็เจ็บคอมากเลยนะครับ ไปละบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you later bye.
แค่มองตา
มึงมองอะไร หรือมึงเกิดมาไม่เคยเห็นคนหรือไงอะหรือมึงข้องใจ กูอยากถามมึงจริงๆเพราะเห็นมึงมองมาตั้งนานกูก็ไม่ทราบส่วนในของกูที่มันไปหนัก หัวกระบาลแม่จอง